หรือว่าจะในสายภาพยนตร์บอกผมได้ครับ
เนื่องจากมีศาลบูชาพญานาคสองท่าน โดยนาคบริวารช่วยกันไล่มนต์แล้วหนุนดุลดัน แผ่นดินเป็นเหตุให้สูงขึ้นจนพ้นน้ำ และป่าคำชะโนดกลายเป็นสถานที่เลื่องชื่อชั่วข้ามคืนก็เพราะ เรื่องเล่าผีจ้างหนังอันสุดแสนมหัศจรรย์พันลึก ที่เกิดขึ้นเมื่อบริษัทหนังชื่อดังของภาคอีสาน ถูกว่าจ้างจากใครคนหนึ่งให้ไปฉายหนังกลางแปลงในหมู่บ้านวังทอง ด้วยจำนวนเงิน 4,000 บาท แต่มีข้อแม้คือ ต้องฉายจบแค่ตี 4ของวันใหม่ และให้ออกจากหมู่บ้านก่อนฟ้าสาง โดยห้าม หันหลังกลับมามอง หนังเริ่มฉายตั้งแต่หัวค่ำไม่มีผู้คนมาดูเลย พอ3 ทุ่มมีคนมาดูจำนวนเยอะมาก แต่ที่แปลกก็คือผู้หญิงจะนุ่งขาวห่มขาวนั่งอยู่ด้านหน้า ส่วนผู้ชายใส่เสื้อผ้าสีดำนั่งอีกข้าง และทั้งหมดก็นั่งกันสงบเรียบร้อยเหมือนไม่มีการเคลื่อนไหวตัวเลย ยิ่งกว่านั้นไม่ว่าจะฉายหนังอะไรก็ไม่มีการส่งเสียงเอะอะเหมือนหนังกลางแปลงทั่วไป ฉายหนังบู๊ก็เฉย ฉายหนังตลกก็เงียบ แต่ที่น่าแปลกก็คือ ในงานไม่มีร้านขายของกินของใช้แม้แต่ร้านขายบุหรี่ก็ไม่มี ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดถ่ายทอดไว้ในปี 2532 จากประสบการณ์ตรงของลูกน้องที่โดนผีจ้างหนังไปฉาย หลายปีผ่านมาแล้วดูเหมือนเรื่องเล่ายังคงเป็นที่โจทย์ขานสืบมา โดยเฉพาะในหมู่ชาวตำบลวังทองผู้เชื่อมั่นและศรัทธาต่อผืนป่า เหตุการณ์ผีจ้างหนังจึงเป็นสิ่งที่พวกเขาคิดว่ามีอยู่จริง แม้อาจไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะสามารถพิสูจน์ได้ ป่าคำชะโนดเป็นชื่อที่ตั้งตามลักษณะภูมิประเทศ เนื่องจากบริเวณนั้นมีต้นชะโนดอยู่ในตระกูลเดียวกับปาล์มคล้ายๆต้นตาลต้นหมาก หรือไม่ก็ต้นมะพร้าวแต่สูงกว่า ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่น มองไปทางไหนก็เห็นแต่ทิวชะโนดสูงเด่นเป็นสง่า และที่น่าแปลกใจคือ หากพ้นจากดงชะโนดแห่งนี้ไปแล้ว ห่างกันแค่ไม่ถึง 300 เมตร ก็ไม่มีต้นชะโนดปรากฏให้เห็นแม้แต่ต้นเดียว นี่เองจึงทำให้ผืนดินราว 20 ไร่ถูกตั้งฉายาให้เป็นป่าแห่งชะโนดขนานแท้ และมีบ่อน้ำอยู่กลางดงชะโนด เป็นบ่อน้ำขนาดเล็กๆ แต่กลับมีน้ำซึมออกมาตามธรรมชาติตลอดเวลา ทำให้ชาวบ้านเชื่อกันว่า บ่อน้ำประทานมาให้โดยพญานาค ที่อาศัยอยู่ในบริเวณผืนป่า สำหรับบ่อน้ำในป่าคำชะโนด ว่ากันว่าเป็นบ่อน้ำที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก ชาวบ้านเชื่อ